อ่าถึงบังฝุ่นถึงอย่าง ขนาดว่าท่านล่างเนี่ยท่านผู้ชม เลยครับเลย เลยครับเลยเลยอีก โอ้ สวยงามไหมครับท่านผู้ชม โอ้ยไปไทยยังไงเนี่ยนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพาท่านผู้ชมไปดูข้างหน้านะครับ สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมชาว YouTube นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ อยู่กับผมอีกเช่นเคยนะครับตั้มรถหกล้อดั้มซิ่งนะครับ คลิปนี้จะพาท่านผู้ชมมาดูรถสวยนะครับ เป็น isuzu นะครับ gxz สามหกศูนย์ นะครับ สังกัดหลักสิบแปดนะครับท่านผู้ชม ขออนุญาตเดินดูแค่นี้นะครับ พาให้ดูแค่นี้ไปว่าได้ครับท่านผู้ชม เดี๋ยวจะยางอ้อมเอา น้ำครับ จัดฝาครอบนะครับ แล้วก็โอ้รถคันนี้แลนดีนะครับแลนดีแลนเร็วนะครับผมแลนน้ำมาทันจ้าเถีย นะครับ ติดสเกิร์ต มีเสาธงนะครับกระจกนาซาเป็นชั้นนะครับ มีไฟ ข้างบนนะครับ วุฒิธนัน เห็นบ่วุฒนัน นะครับนี่ ฝั่งนี้ด้วยนะครับ แล้วไปแล้วเจ้าของรถอ่ะ นี่ครับ เป็นรถเทรลเลอร์นะครับ มีครอบล้อครอบน็อตนะครับ ฟืนไฟนะครับครบหมด แก้มเลดนะครับ เดี๋ยวเห็นข่อยได้ท่านผู้ชมเห็นปะ
ว่าแต่แม่งปิดหัวรถเขาว่าเขา กระจกมันตัวข่อย มันปิดหัวรถวะ อ่ะมันปิดหัวรถข่อยว่าห่างเลยเนี่ย
กระโชกมันตัวข่อยเนี่ย
ตัวนู้นตัวของ ตัวของตัว
นี่ครับตอนนี้ก็กำลังขยับขยาย หาที่จอดกันนะครับ บังฝุ่นตัวท้ายไปเดี๋ยวลุยน้ำเลยเดี๋ยวลุยน้ำพาท่านผู้ชมไปดูนะครับ เดี๋ยวผมจะลุยน้ำไปเลยนะครับ เพื่อท่านผู้ชมครับผม จะพามาดูบังฝุ่น ตัวท้ายตัวแม่ก่อนนะครับ ท้ายแม่นะครับจัดเต็มพื้นนะครับท่านผู้ชม จัดเต็มพื้นนะครับเป็นรถอ่า จังหวัดนครราชสีมานะครับแต่งเหมือนรถภาคใต้เลยนะครับ แต่งเหมือนรถใต้เลยนะครับ ก็รถอ่าหน้าฝนครับก็จะประมาณนี้นะครับ มา คอก เป็นเลดนะครับโอ้แสดงว่าหางเบากว่าครับนะ หางเบาขนาดเลยนี่ นะครับนี่ ก็ แต่งได้สวยงามครับ นี่ก็เป็นบังฝุ่นท้ายเอาว่าเข่าเลยยังไง เอาว่าเข่าเลยดิ
ไปยัง
<laughs> ถอยว่างันนะเข่าไว้
มันมันลงไปแล้วเขาแล้ว
โอ้
ถ้าใครอยากเข้าผมจะออกแล้ว
ท่านไหน
<laughs>
แล้ว
วันโว่ว่ะ
ครับ
อ๋อ
จะออกอีท่าไหนนี่วะเนี่ย
ผมผมไม่บอกนะกันแต่แต่
อันไหนที่ออกอ่ะบ่เสียทางกันก่อน
แต่กี้ผมออกนี่ผมไปวนมองกัน ออกไปหมุนนั่นเลยหมุนแล้วเอาหัวเข้ามาไหม
หมุนตรงไหน
เนี่ยครับตรงสามแยกที่เขาเลี้ยวเข้ามาเนี่ย
โอ้ต้องเข้ากลาง
ครับผมเพราะว่าเขาเลี้ยวนี่เลี้ยวว่าได้อยู่แล้ว
มามา มามาเดี๋ยวเดี๋ยว ไม่ได้ออก เอาฟังลำก่อนฟังลำก่อน ตาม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  ตามตาม
นี่นะครับบังฝุ่นตัวท้ายนะครับก็เป็นเต็มผืนนะครับ
ว่าว่าว่า
สังกัดหลักสิบแปดนะครับท่านผู้ชม ได้วะวะ ฝั่งนี้ไปไม่ได้นะครับเดี๋ยวรถจะเหยียบข้อเอา <laughs> อ่ะเดี๋ยวเดินกลับครับ ก็ฝั่งนู้นก็จะเป็นคล้ายๆกันนะครับหางตัวนี้เป็นหาง หางอ่าสามมิตรบอกว่า น่าจะสามมิตรนะครับ เป็น เอ่อสามมิตร สามมิตรมอเตอร์นะครับ คอกเลด เป็นอ่า อิหยังก็เขาเอื้อนเขาเอื้อนยังก่อนเนี่ยว่าไงโลมิเนียมเลดโลเออเป็นเป็นมีเนียม นะครับเป็นมีเนียม เป็นโลมิเนียมนะครับเบา นี่ครับ นี่ก็ น่าจะเจ้าของรถขับเองนะครับถ้าแกขับเอง หรือว่าลุงน้องผมก็บ่รู้กันครับเพราะว่าผมกับหอก็เห็นเพิ่น อันนี้เราเราเข้าไปเบิ่งคิวเราอยู่มั้งเนี่ย
อย่าไปพูดแล้ว
ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเรามากัน เราย่างไปเบิ่งคิวเราว่ากัน สวยงามนะครับ
นี่แหละที่จะออกน่ะ คันหันตูดที่ไหนน้ำน่ะ
มาทางไหนป่ะ
อา
ครั่บ
โอ้ยได้ยับเบิด <laughs>
ก็เดินนาออกมาเลยเดินนามาเขาเจ้าแล่นออกไปเลยเหรอ
ได้ขยับหมดครับ
มันเลี้ยวบ่ได้ตรงนี้นะ
บัดนี้ไปไปไปแง่กันละที่แบบนี้เนี่ย เรื่องเรื่องนี่เราเขามาโอ้
จอดที่วุ่นก็ดีแล้วดิ <laughs>
มาแม่ขอวันเลยครับ
นี่ครับ
มันต้องยับเพิ่นอ่ะ
กระจกฝั่งนี้ก็ข้างละหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้า สองสี่หก แปดสิบสิบสอง สิบสอง สิบสองสิบ สิบห้าบาน นะครับกระจกนาซาฝั่งนี้สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสองยี่สิบสามบานนะครับฝั่งนี้ ยี่สิบสามแล้วก็มีมีดดาบนะครับ มีดดาบสาม อ่าใบปัดนะครับ ฝั่งนี้มีสองสี่หกแปดสิบ สิบสอง สิบสี่ สิบห้าสิบแปด ยี่สิบยี่สิบสี่นะครับ เฉพาะกระจกนี่ก็เป็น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 หมื่นแล้วนะครับ เฉพาะกระจกก็เป็นหมื่นแล้วครับ แก้มตัวนี้น่าจะอยู่ถ้าเป็นอ่า บ่จำบ่ผิดน่าจะอยู่สามพันห้า น่าจะอยู่สามพันห้านะครับ ตัวนี้น่าจะเป็นรถตัวใหม่หรือเปล่าไม่แน่ใจนะครับ น่าจะตัวใหม่แหละเพราะว่ามัน มีตัวนี้ ใส่ไว้
ยังอีกเยอะ
เพิ่นเพิ่นอยู่ออกไหมนี่ไหม เพิ่นอยู่ออกสองคันนั่นไหม พระนครศรีอยุธยาไหมที่ได้ยับมาแล้ว นี่ครับ เลี่ยมๆเลยครับ นี่ก็เป็นอ่า ครอบกระทะนะครับ เอาเกียร์ไปใส่ท่านได้ถามเดี๋ยวผมจะพาถามเจ้าของรถนะครับว่า ได้เฮ็ดนี่อย่างแน่ มาเนี่ยนะครับ มันใส่แบบเนี้ย โอ้ขันใส่น็อตเผานะครับยึดออกมานะครับ สวยงามนะครับท่านผู้ชม ผ่านนะครับ ที่จริงมีสองคันนะครับมีคู่กันอีกคันหนึ่ง นะครับ มีคันหนึ่งที่คู่กันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นอ่า รถเกียร์ตุก
จกตัวตัวนี้ จกกัน
<laughs>
เอามามันอีโควิดหัวก่อนนะมึงหักออกมาโอ้ยจุลุย
สวยงามนะครับ นี่ครับท่านผู้ชม ไอ้ไอ้ ใส่ใส่แป้งมาใส่นี่
มาแต่โคราชครับโคราช
โอ้แป้งโคราช
ครับผม
นี่ครับเจ้าของรถนะครับนี่สุดยอดครับผม
เจ๋วเจ๋ว
<laughs> ครับผมขอบคุณครับ รีแมทไหมครับเนี่ย
ไม่ครับไม่อุดอย่างเดียว
อุดอย่างเดียว
ครับผม
อุดอุดอะไรครับอุดยังไง
อุด อี จีอาร์
อุด อีจี
เนี่ย
อาร์ อืม
แรงแรง
อุด อี จี อาร์ ก็แรงแล้วใช่ไหมครับ
แรงเซฟแรงเซฟ
โอ้ แรงเซฟ
เดี๋ยวแล้วพี่
เอาเลยครับขอบคุณครับ
พี่ทำยูทูบเหรอเอ้ยลงช่องยูทูบนะ
ครับ
ช่องอะไร
ตั้มรถหกล้อดัมซิ่ง
อ๋อ
ตั้มรถหกล้อดัมซิ่งของเราที่แปดผมถ่ายหลายคันแล้ว
อ่า
รถสิบล้อรถไอของไอเสียต้นเสียต้นผมก็ถ่ายล็อกกี้คันนั้นอ่ะ
อ๋อ ใช่ครับต้น
<laughs>
แล้วตั้มหกหกล้อดัมซิ่ง
ครับ
เดี๋ยวเข้าไปดูครับเดี๋ยวเข้าไปดู
เดี๋ยวได้เห็นตัวเอง <laughs> รถเสียนานะครับอันนี้รถรถพี่เองเลยไหมครับนี่
ไม่ฮะรถลงแป้งครับลงแป้ง
รถอ๋อรถโรงงานเหรอครับเนี่ย
แป้งโรงงาน
มาโรงงานคือสุดยอดแต่ว่า จัดเต็มเลย
คนแต่งให้
อ๋ออันนี้นี่โรงงานแต่งหรือพี่แต่งเองครับเนี่ย
นะครับ
เนี่ยแต่งเอง
แต่เจ๊หมื่นเราแกซื้อให้เบิ่งครับ
อ๋อถ้าแก่แสดงว่าชอบรถนี่ดิ
เออ
ถ้าแก่รักรถรักรถสวยรถงามรถแต่งนะครับเนี่ย ถ้าแก่ผมบอกซื้อเอาเลยเดี๋ยวหักตังเอา <laughs> หยอกได้เก๋ <laughs> นี่ครับผม นี่แหละครับเจ้าของรถนะครับ ดูแลรถได้ดีครับสวยงามนะครับ ก็ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับท่านผู้ชมก็ไม่มีอะไรให้ดูแล้วเนาะ ก็ ไป ไปก่อนพี่ <laughs> ครับผม
ในในยูทูบ หรือว่า
YouTube ครับ YouTube เลย
ตั้มหกล้อหกล้อดัมซิ่ง
ใช่ครับ ขึ้นไหม พิมพ์แค่ตั้มรถหกล้อแค่นี้มันก็ขึ้นแล้ว ช่องชื่อรถหกล้ออยู่แต่ขับเทรลเลอร์
ตั้ม หกร้อยไหมครับ
<laughs> ครับ
นี่ไงตั้มหกล้อดัมซิ่ง
อ่า
ไม่ใช่อันนี้ตั้มหกล้อดัมซิ่งสุรินทร์ไม่ใช่ไหม
ไม่ใช่ครับ
นี่นี่เนาะ
ตั้มเออนี่แหละข้างบนนั่นแหละลองเข้าไปดู
อันนี้ถ่ายไหม
<laughs>
อ๋อเนี่ย
เห็นไหม
เห็นนี่เห็นเห็นเออเขาติดตามไว้
ครับผมขอบคุณครับ
ครับผมครับผม
ยังไม่มีสติกเกอร์ด้วยลูกพี่ <laughs> ยังไม่ได้ตัดเลยรอเท่าแก่รอเสียใหญ่อยู่ นี่ครับก็ขอขอบคุณนะครับสำหรับการติดตามรับชมนะครับมี พี่แกนะครับติดตามให้ด้วยนะครับขอบคุณมากนะครับ ลุยน้ำกลับคือเก่าละพี่น้องนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับถ้าผมพูดอะไรไม่ถูกต้องก็ต้องขอโทษขออภัยท่านผู้ชมด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ